ครับผมสวัสดีครับ โอมจากช่องโอมู35854นะฮะ โคตร Amazing ใครจะไปคิดว่า เดือนเมษาเนี่ย จะเจอหน้าหนาวได้วะ <laughs> ตลกมาก ปกตินี่ มันต้องร้อนตับแลบไม่ใช่เหรอวะ หนาวเฉย ก็วันนี้จะมี mission พิเศษของผมนะครับก็คือ งานทาสหมายเลข2ต้องให้อาหารคุณแมวนั่นแหละแมวพอดีคุณแฟน เขาไป เชียงเม้ง แล้วบรรดานายท่านก็ อยู่บ้านอย่างเหงาๆก็เลยต้องไปให้อาหารตอนเช้า ก็วันนี้จะไปด้วยเส้นทาง จะเรียกว่าอะไรดีอะ เมื่อก่อนมันเป็นสำนักงานประกันสังคมของเขตบึงกลุ่มอะ แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่ พันทิพย์บางกะปิแล้ว อาคารก็เป็นอาคารโล่งๆไป หมู่บ้านสินธานี1ซอยสำนักงานประกันสังคมพื้นที่เขต9เคยมาครั้งหนึ่งแล้วมันทะลุไปออก ซอยบ่อปลาซึ่งจะไปออก ตรงลาดพร้าว101พอดี ก็ตรงมาเรื่อยๆจนท้ายหมู่บ้านมันจะมีกำแพง เขาจะเจาะ เป็นทางขึ้นไว้ คือไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็ไม่ได้มีเลี้ยวอะไรตรงเข้ามาท้ายหมู่บ้านอย่างเดียวจำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนั้น มาเจอทางนี้ได้ไงก็ไม่รู้ อ๋อปั่นจักรยานเข้ามาวนเล่นมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หมู่บ้านนี้เรียกหมู่บ้านอะไร แต่มันจะไปทะลุตรง เขาเรียกว่าซอยบ่อปลา ทะลุซอยบ่อปลาไปก็จะไปโผล่แถวๆ ใกล้ๆวัดบึงทองหลางพอดี เจอสวนก็เลี้ยวนะ ตรงมาเรื่อยๆก็อาจจะเจอบังคับเลี้ยว แบบนี้นะฮะ ก็ระวังรถสวนด้วยนะ สวัสดีครับ ต้นจะมีข้อควรระวังนิดนึงก็คือ มันจะมีเหมือนที่จอดรถ โล่งๆทางขวามือที่จะแบบว่า จะมีแก๊งน้องหมาอยู่ อาจจะต้อง ดูดีๆว่าเขาอารมณ์ดีอยู่หรือเปล่า ถ้าแก๊งนุ่นนอนอยู่หรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไร พยายามเดินเงียบๆหลบไป มีอยู่วันหนึ่งเคยสปรินต์แล้ว ทีมงานแม่งวิ่งตาม หลอนอยู่เหมือนกันกลัวโดนแดกขานะฮะ สังเกตดูมันจะมีคล้ายๆแบบกรงหมาอยู่อะ โซนกรงหมานี่คือ หมาไม่อยู่ในกรงนะหมาอยู่ แก๊งหมาที่อยู่ในกรงไม่เป็นไรแต่ว่า ไอ้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกรงหมาเนี่ย ปล่อยฟรี แต่หวังว่าเช้าวันนี้อากาศหนาวก็คง ไม่ได้ออกมาล้านลากันมั้ง น่าจะนอนขดกันอยู่อะ เนี่ยครับผมจะเจอ เหมือนเป็นคอนโดชื่อสยามเรสซิเดนต์นะฮะ แสดงว่าเราใกล้ถึงละ ถ้าเจอป้ายแดงๆสยามเรสซิเดนต์ห้องเช่าเนี่ย ผมเห็นกรงและอยู่ทางนู้น ทางซ้ายมือจะมีกรงอยู่ ถ้าจำไม่ผิดก็คือไอ้ฝั่งตรงข้ามกรงเนี่ย จะมีทีมน้องหมาอยู่นะ ก็ อาจจะต้องเบาเครื่องลงหน่อยแล้วก็ ค่อยๆเดินหลบไปนะ เนี่ย ง่วงกันอยู่ โซนอันตรายก็หมดแล้วทีนี้ก็ อันตรายอย่างนึงคือโซนของกิน <laughs> ของกินเยอะ ลาดพร้าว101นี่ดงของกินแท้ๆ นะครับพอเราออกปากซอยปุ๊บ เยื้องๆขวามือเนี่ย สะพานลอยก็จะเป็น วัด บึงทองหลาง ข้ามสะพานไปในซอยนี้ก็เป็นโรงเรียนวัดบึงทองหลางพอดีแต่เราไม่ไปทางนู้นนะเราเลี้ยวซ้าย เริ่มมาก็เจอแล้วน้ำเต้าหู้หนึ่ง ร้านกาแฟคุณลุงอีกหนึ่ง ร้านน้ำยอดผักแมวเอ็มพาย ร้านอาหารตามสั่ง ร้านข้าวมันไก่ตอน ร้านหมูแดงหมูกรอบ ร้านข้าวต้มป่า มันกี่ร้านแล้วเนี่ย ผมจะเข้าซอย Fitwhey Gym นะฮะเพื่อไปออก ตัดไปออกตรงลาดพร้าว87ผ่านหมู่บ้านอยู่สบายมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ออกจาก87ข้ามฟากไปก็จะเจอลาดพร้าว112พอดี จุดสังเกต ที่เตรียมเลี้ยวเนี่ยก็คือ ร้านโจ๊กสามย่านเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็เราจะมาเจอ ร้านสังฆภัณฑ์ แล้วก็จุดที่ ข้ามทางม้าลายก็คือร้านปั่นปั่นไบค์ จะเจอทางม้าลายพอดีแล้วก็ ซอยนี้เป็นซอย Fitwhey Gym ที่ออกไปทะลุ ตรงลาดพร้าว87ได้เหมือนกัน ข้ามถนนก่อน ลืมดูปากซอยว่าเป็นซอยอะไรนะฮะ ทาง ซ้ายมือจะเป็นพวกร้านขายของมือสอง แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็น โซนของ Fitwhey Gym ยาวๆเลย สงสัยช้าไปวันนี้ไม่มีคนเลย อ่ะ โซนนี้มีคนละ ที่จอดรถอย่างกว้าง ก็ข้างหน้าจะมีทาง เลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวานะฮะ จำไม่ได้แล้วว่าตรงไปเป็นหมู่บ้านอะไร เดี๋ยวทำ มีทางข้ามสะพานไปแล้วเดี๋ยวจะมีทางให้เลี้ยว อ้าวร้าน ก๋วยเตี๋ยวปิดปรับปรุง ก็เดี๋ยวเรา เลี้ยวขวาตามทางนะฮะ มีร้านซัมเมอร์เฮาส์ แต่งร้านน่ารักดี ด้านนี้ถ้าไปทางขวามือ ก็ ออกได้เหมือนกันแต่ว่า มันจะเป็นซอยที่ต้องผ่านคอนโดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วต้องเสียตังค่าผ่านทางนะ ส่วนตัวผมเองไม่ได้ไปด้านนั้นก็ เลี้ยวซ้ายก็ได้ ก็จะไปโผล่เส้น ลาดพร้าว87เหมือนกันแต่ว่าแค่คนละมุม ทางนี้นะ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะมี ทางให้เลี้ยวขวา เป็นสี่แยกเล็กๆก็ เลี้ยวออกได้เลย ก็จะไปเจอไปชนกับเส้นเมนของลาดพร้าว87แล้ว ในนี้ก็ ถ้าวันธรรมดาก็รถอาจจะควักไขว่หน่อย แต่ก็ ส่วนใหญ่ก็ผมจะหนีไปทาง เส้นคลองแสนแสบมากกว่า จะมาวันนี้ที่แบบ เปลี่ยนบรรยากาศอะ เบื่อๆก็จะสลับมาเส้นนี้บ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ เอาละทีนี้เราก็ จะมา โผล่ที่ลาดพร้าว87ละ ก็ โซนนี้ถ้า เรา ขวาไป เราก็จะไปออกตรง ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลอีสต์วิลล์พอดี โซนตรงกลับรถแต่ว่า ผมจะไปออกลาดพร้าว112ก็ ไปทางนู้น ไม่ใช่พูดผิดไปออกปากซอยลาดพร้าว87ก็ตรงไปทางนู้น ถ้า วิ่งมาจนเจอ Shopee Express แสดงว่า ใกล้ถึงปากซอยแล้ว โอเคเราออกกลับมาเจอปากซอยลาดพร้าว87แล้วนะ ถ้าเราเลี้ยวขวา เราก็จะไปเจอกับ บิ๊กซีลาดพร้าว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ เลี้ยวซ้ายนะ เจอสะพานลอยแล้วก็ ข้ามไปก็จะเจอ ลาดพร้าว112พอดี ฮอยครับ วิธีสังเกต ปากซอยลาดพร้าว112ก็จะเจอ โชว์รูม BMW แบบโคตรเบิ่ม ใหญ่เบิ่มเบิ่ม ตึกหลังเป็นศูนย์ซ่อมได้มั้ง ก็จะยิ่งใหญ่อลังการมาก เดี๋ยวเราก็เลี้ยว ปากซอย112ก็เลี้ยวเข้าไปเลย ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้ว หวังว่า Pocket 2 จะไม่ม้วยไปซะก่อนนะเพราะมันไม่ได้กันน้ำแบบ GoPro น่าจะรอดแหละ จากปากซอยก็ตรงยาวไปเลยนะครับ ฝนตกปล่อยๆ พร้อมอากาศหนาว ในหน้าร้อนเดือนเมษางงปะล่ะ อากาศแบบนี้ผมโคตรคิดถึงไต้หวันเลย เสียดายว่าตอนนั้น ไม่มีกล้องแบบ ถ่ายแบบดีๆอ่ะ ไว้จะเก็บตังค์ไปใหม่นะอากาศแม่งอย่างนี้เลย มีลมหนาวนะแต่ฝนตกปล่อยๆ โคตรงง ก็ตอนนี้จะมาถึง จุดบังคับเลี้ยวแล้วนะฮะ ตึกโกโกวา ไม่ใช่สิ สีโกโกวา ชื่อปันนาวินเฮาส์นะฮะ แล้วเราก็เจอปันนาวินเฮาส์เราก็เลี้ยว ขวา ก็เลยโลตัสฟากตรงข้ามไป ก็จะเป็นทางทะลุไปออกหน้าราม ตรงนี้น่าจะเป็นซอย 53/1 นะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูป้ายก่อน ใช่เลยครับผม ออกซอย 53แต่ว่าเรายังไม่ได้ออก ไปหน้ารามนะ เดี๋ยวผมก็จะตัดออกไปที่โรงเรียนบดินทร์ ตรงมาก็จะเจอ โรงเรียนนานาชาติที่ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะหมุนไปให้ดูแล้วกันนะ โอ๊ย น้องแท้ ก็จะเจอกับคริสตจักรพระคุณกรุงเทพนะฮะ ก็จะเป็นโรงเรียนนานาชาติพระคุณกรุงเทพเหมือนกัน เราก็ตามกำแพงนี้ไปเลย ก็จะเจอโครงการบ้านบดินทร์ เราก็ตามทางไป ตามหมู่บ้านไปเนี่ยข้างหน้าเราก็จะมาปะกับ โรงเรียนบดินทร์แหละ หลบเข้าสวนแป๊บ อยากกินกาแฟอะ แต่เหมือนเราจะมาเช้าไปอีกแล้ว วันทูทูยังไม่เปิด ไม่เป็นไร mission สำคัญกว่า รีบไปให้อาหาร เรา น้องๆก่อน เดี๋ยวรอขากลับ เราค่อยวิ่งกลับมาซื้อกาแฟ เอ๊ะไปทางไหนดีวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดออกไปท่าเรือเลยดีกว่า อากาศวันนี้แม่งโคตรดีอ่ะ ใครไม่ตื่นมาใช้นี่แม่งเสียดายแทน ไม่ต้องออกมาวิ่งอย่างผมก็ได้นะ แค่เดิน ออกมาเดินสูดอากาศหน้าบ้านนี่แม่งก็แบบคุ้มแล้วอ่ะ จริงๆ เนี่ยเกะกะชิบหายไอ้สัตว์ เข้าหน้ากูนี่ ครับไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีทุกคน รอเดี๋ยวนะ ดวงดีมากครับผม มาถึงที่หมายปุ๊บ ฝนตกทันที เยี่ยมไปเลย ด้วยความเด๋อนะฮะ วิ่งไปได้ เกือบถึงท่าเรือแล้ว กลายเป็นว่าลืมล็อกกุญแจบ้าน วิ่งกลับไปล็อกใหม่ จ้ะ เพิ่มระยะโดยไม่จำเป็นเลย เนื่องด้วยวันนี้ดูท่าทาง ฝนน่าจะ ได้ตกอีกรอบนึงนะฮะ แผนการที่ จะไปทะเลถลายต่อนอกจาก หลังจากเสร็จภารกิจงานทาสหมายเลข2แล้วก็ เอาเป็นว่ายกเลิกไปก่อนแล้วกัน ขี้เกียจต้องมานั่งหลบฝน กลัว ไออุปกรณ์ที่ใช้อยู่เนี่ยจะพังซะด้วย ก็ เดี๋ยวเราก็ วิ่งเลียบคลองแสนแสบกลับบ้านเหมือนเดิม ก็ตอนนี้วิ่งมาถึง เดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะฮะ ก็อาจจะขอจบคลิปไว้ที่ตรงนี้เพราะว่า คำนวณเมมมาผิดนะฮะ วันนี้ทดลองถ่าย 4K 60 ก็เลย อาจจะกินพื้นที่เยอะกว่าปกตินิดนึง ก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าวันนี้ Mission Complete ให้อาหารเด็กๆเรียบร้อย เก็บ footage ได้พอประมาณ อาจจะแนะนำเส้นทางได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ว่ากันใหม่ ขอจบคลิป สุดสัปดาห์ Weekend City Runner อันที่ 4 หรืออันที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละช่างมันเถอะ ถือว่าจบไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ฝาก Subscribe หรือว่ากดไลค์หรือว่าอะไรก็ได้ แล้วแต่จะกรุณา สวัสดีจ้ะ บาย